สวัสดีค่ะทุกคน เรามาตากแดดกันหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่ากี้ก็ต้องรีบถ่ายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอมันเย็นมากไปกว่านี้แล้วเนี่ย จะมีคนเขาก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันที่บริเวณแถวนี้เยอะนะคะ เราก็อาจจะไม่สามารถจะมาถ่ายบริเวณนี้ได้ในช่วงเวลาที่คนเขาเยอะมากๆนะคะ ทุกคนคะ วันนี้กี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ มาทำธุระนะคะ มาทำธุระเสร็จแล้วก็ต้องมาทำงานด้วยนะคะ มาแล้วต้องให้ได้ทุกอย่างนะคะ จะไม่เสียเที่ยวในการเดินทาง ทุกคนเห็นข้างหลังกี้ไหมอันนี้คืออะไร เห็นไหมคะ เห็นไหม แบบนี้ ที่กรุงเทพมีอยู่ที่เดียว สูงเด่นเป็นสง่าโดดเด่นนะคะ ไม่เหมือนใคร อันนี้คือสะพานพระรามแปดค่ะทุกคนนะคะ สะพานพระรามแปด ส่วนทางด้านหลังกี้ตรงนู้นอีกจุดหนึ่งคือสะพานพระปิ่นเกล้านะคะ ทีนี้เดี๋ยวกี้จะเล่าเกี่ยวกับสะพานพระรามแปดแบบคร่าวๆให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ เอาเป็นว่าคร่าวจริงๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราลง detail เนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดมาก กี้กำลังจะนั่งดีไหมอ่ะนั่งแล้วกันนะคะ จะได้ไม่ต้องเดิน นั่งตากแดดด้วยนะคะ เดี๋ยวหลายคนนึกในใจมึงบ้าป่ะวะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ ทนได้เพื่อ คุณผู้ชมทุกคน ทุกคนคะ อันนี้คือสะพานพระรามแปดนะคะ เป็นสะพานที่ อยู่ในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ ข้อมูลก็คือว่าตอนที่พระองค์เสด็จมาเยี่ยมสมเด็จย่านะคะ ท่านเห็นว่า แถวแถวฝั่งธนเนี่ยนะคะ มันมีสะพานอยู่สะพานหนึ่งก็คือสะพานพระปิ่น การจราจรติดขัดนะคะ พระองค์ก็เลยมีพระราชดำริไว้ตั้งแต่ปีสามแปดนะคะว่าถ้ากี้จำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่สิบห้า สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ ว่าน่าจะมีการสร้างสะพานอีกสะพานหนึ่ง เชื่อมระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีนะคะ เพื่อเป็นการบรรเทาการจราจรให้มันเบาบางลงนะคะ พระราชดำรินี้มีตั้งแต่ปีสามแปด นะคะ แล้วก็สะพานก็ได้มีการก่อสร้างมานะคะ แล้วก็เริ่มเปิดให้ใช้เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ เวลา เจ็ดโมงนะคะ แต่ว่าพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จมาเปิดสะพานนี้จริงๆอย่างเป็นทางการ คือเสด็จมาเองเลยนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบ กันยายนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ เนี่ยค่ะสะพานพระรามแปด ทุกคนจะสังเกตว่าไอ้สะพานนี้นะคะ ทุกคน มันจะไม่เหมือนสะพานอื่นที่เราเห็นทั่วๆไป เวลาเราไปตาม เอ่อ เวลา กี้จะพูดยังไงดี ทุกคนสังเกตไหมว่าเวลามีสะพานข้ามแม่น้ำอย่างเงี้ย สิ่งที่เราต้องเจอคืออะไรรู้ไหม เสาตอหม้อนะคะ <laughs> แล้วมันก็จะมีปัญหาว่าบางทีเสาตอหม้อมันอยู่ตรงกลางน้ำอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็จะมีปัญหาเวลาที่เรือมันแล่นไปแล่นมาถือว่าบางทีมันก็มีการชนบ้างอะไรบ้าง ถ้าการจราจรทางเรือมันค่อนข้างจะ traffic อะประมาณนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้พระองค์ก็คงทรงเล็งเห็นแหละว่าเออไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ก็เลยมีการสร้างสะพานพระรามแปด ที่เขาเรียกว่าเป็นรูปแบบที่แบบไม่ได้มีเสาตอหม้อนะคะ ที่อยู่ตรงใต้สะพาน ทุกคนเห็นไหมคะ จะไม่มีเสา แต่จะมีเสาอยู่แค่อันเดียวเท่านั้น คืออันสูงๆอันนั้นเขาเรียกเป็นการสร้างแบบเอ่อ อสมมาตรเออเมื่อกี้พูดผิดต้องขอประทานโทษนะไอเราก็ไม่ใช่วิศวกรนะคะเขาบอกว่าเป็นการสร้างแบบเอ่อมีเสาแบบอสมมาตรอ่ะก็คือหมายความว่ามีเสาแค่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนเห็นไหมแล้วไอ้ตัวฝั่งที่มันเป็นตอหม้อไม่ได้ตั้งอยู่ในน้ำด้วยนะทุกคนคะอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะอันนี้กี้อยู่ฝั่งพระนครอยู่นะฝั่งนี้คือฝั่งธนบุรีนี่ป่ะใช่ไหมเสาตอหม้อตรงนั้นทุกคนเห็นไหมว่ามันตั้งอยู่บนตลิ่งตั้งอยู่บนตรงไหนตั้งอยู่บนฝั่งธนนะคะแล้วก็มีเสาอันนั้นนะขึ้นไปสูงๆเห็นไหมคะสูงๆนะคะทุกคนเห็นไอ้สลิงเหลืองๆได้ไหม อ่านั่นแหละอันนั้นน่ะคือตัวโยงสะพานทั้งหมดนึกภาพไหมทุกคนนึกภาพตามนะไอ้ตัวเหลืองๆอันนี้มันโยงสะพานทั้งเส้นเลยนะคะจากจุดตรงนู้นไปถึงตรงนู้นนึกภาพใช่ไหมสะพานอันนี้ความยาวรวมกันตั้งแต่ทางด้านนู้นจนถึงทางด้านนี้เนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรโอ้โหเอ้ยใช่ไหมวะสี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรป่ะใช่ใช่ใช่ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้แต่ว่า detail ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะลงในรายละเอียดให้อีกทีว่ามันมีอะไรบ้างเพราะมันยิบมากนะคะกี้แค่จะบอกให้ฟังเฉยๆว่าอันนี้เป็นพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าแล้วก็เอาจริงนะคะ มีบุญคุณแบบว่าเออเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่มีคุณูปการต่อประชาชนชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยที่ต้องใช้การจราจรบนเส้นทางฝั่งพระนครไปฝั่งธนนะที่บอกว่าเขาบอกว่าสะพานนี้มันช่วยบรรเทาการจราจรได้มากเลยทีเดียวนะคะทุกคน